Make it happen for a better world.
ทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ปักธงเที่ยวไทยเที่ยวได้ทุกคน ปีการท่องเที่ยววิถีไทย คำรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ ข้ามาเพราะทุกย่างก้าวมีความหมาย นากัสแสงสว่างเพื่อคุณ Krisanaทัวร์ยกล้ออาทิตย์นี้ไปเที่ยวชมเมืองต้องห้ามพลาดกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สนุกสุขใจไปกับเมืองป่าเขียวและเกลียวคลื่น เมืองหาดทรายสวย สี่ร้อย ลี้ ประตูสู่ภาคใต้ของไทยที่จังหวัดชุมพรครับ
อ่อนละมุนด้วยไออุ่นจากทะเล น่าเที่ยวเตรมีเสน่ห์เหลือหลา
นอกจากวิวสวยทะเลใสแล้วชุมพรยังเป็นเมืองผลไม้ที่ขึ้นชื่อของไทยด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบกินทุเรียนช่วงนี้ต้องมาชุมพรครับ
ย มีเกาะมากมาย มีหาดทรายงามจับตา
เพราะที่นี่เขามีฉายาว่าเมืองหลวงทุเรียนใต้
มีถ้ำนานา น่าค้นคว้า น่าไปดู มีอุทยานตระการดู สุขเมื่ออยู่ที่ชุมพร
ท่านผู้ว่าครับโอ้โห
ครับ
ทุเรียนเต็มไปหมดนะครับ
ครับครับ
คืออะไรครับที่นี่ครับ
ที่นี่ก็คือที่ที่คัดทุเรียนเพื่อบรรจุเพื่อการส่งออกครับ
โอ
ค้รับ
นี่นะครับที่ท่านผู้ว่าหมายมั่นตั้งใจจะประกาศแสนยานุภาพของชุมพร
ครับ
ในฐานะเมืองหลวงทุเรียนโลกไหมครับผู้ว่าครับ
<laughs> คงจะได้แล้วต่อไป
โอ้โหที่นี่นี่ รับซื้อขายแล้วก็ส่งทุเรียนนะครับ
ครับผม
ยังไงบ้างครับ
ก็มีการรับซื้อแล้วก็มีการ packing ส่งออกนะครับ
ก็คือเรามีเรามีสวนทุเรียนเนี่ยนะครับแต่ปีนี้เราจะได้ผลประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นตัน
ครับ
เราส่งออกจากชุมพรไปยังภาคภาคต่างๆและก็ต่างประเทศด้วยหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันตัน
โอ
แล้วก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์
้
ของ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตันเนี่ยส่งออกต่างประเทศคือจีน
แล้วครับ
ครับผม
โอ้โหแล้ว
นี่นี่ครับ
ทุเรียนที่ที่ส่งออกนี่ต้องแบบไหนครับ
เอาหยิบ
ก็
คุณนายครับ
เนี่ยต้องคัดมาอย่างดีครับ
โอ้โห
แล้วก็มีมีมีสติ๊กเกอร์ติดเรียบร้อย
มีสติกเกอร์ต้องติด
ยังไงครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้สติกเกอร์ของลงครับ
โลบ่งบอกว่า
ไอ้โลโก้ของเราครับ
คัด ลงไหนอย่างไร
ลงไหน ถ้าเป็นลงอื่นเขาก็จะมีโลโก้ของเขา
อ๋อ
ชุมพร อ่อนละมุนด้วยไออุ่นจากทะเล น่าเที่ยวเตรมีเสน่ห์เหลือหลาย มี
คุณนายครับแล้วนี่นี่ขั้นตอนไหนครับอย่างนี้ครับ
ครับผม อันนี้คือที่เราชั่งเสร็จนะครับ ที่ชั่งเสร็จแล้วเราจะเริ่มบรรจุกล่องครับ
อ๋อนี่บรรจุออกกล่องนะนี่เตรียมตัวออกนอกนะครับ
ครับ ครับเตรียมบรรจุ
นี่ก็ส่งทางไหนทางเครื่องบินหรือทางเรือครับ
ไอ้ทางเรือครับ
อ๋อทางเรือนะครับ
ครับผม
เฉพาะลงที่นี่ส่งออกมากขนาดไหนครับ
เอ่อถ้าทุเรียนเยอะๆวันละประมาณยี่สิบตู้
ยี่สิบคิวคือประมาณไหน
ยี่สิบตู้ครับ
ยี่สิบตู้
ยี่สิบตู้ตู้คอนเทนเนอร์นะ
ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์นะครับโอ้โห
ครับ
วันละฮะ
ครับวันละประมาณยี่สิบตู้
โอ้นี่ครับ
นี่คือการชั่งน้ำหนัก
นี่ใช่นี่นี่สิบกิโล
ครับสิบเก้าโลครับ มันต้องชั่งสิบเก้าโลหมด
เพราะอะไรครับ
ทุกทุกมันจะเท่ากันหมดน้ำหนักจะเท่ากันหมดมาตรฐานครับ
เป็นมาตรฐานเลย
แพ็ค
สิบเก้าโล
คือแพ็คละสิบเก้าโลก็คือหนึ่งหนึ่งกล่อง
อ๋อ นี่ครับแล้วก็พอพอผ่านแล้วปุ๊บตรวจสอบปุ๊บติดฉลากเลย
ครับผม
นี่ Made in ชุมพร
ใช่ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่ฮะ Made in ชุมพรนะครับ
โอ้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 ยกลมกราบกลมล่วงชุมพรขอวอนสาบานตรงนี้รักเธอรักสุดชีวิต
ทุเรียนของชุมพรเองขณะนี้ เรากำลังเป็นทุเรียนคุณภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็ขณะนี้เองทุเรียนที่ออกมาเนี่ยจะมีการ packing เนี่ย
อ่าดูครับนี่ฮะนี่
นะฮะ packing เนี่ย
จัดหีบห่อนะครับใส่ลังพร้อมส่งออกนะครับ
ให้พอส่งไปเรียบร้อยครับ
อันนี้ส่งทางเรือใช่ไหมครับ
นะ ตรงทางเรือครับทางเรือ
นี่ฮะดูครับ Produce of Thailand นะครับนี่
ครับ
นี่ดูเรียนนี่โหนี่ดังระดับโลก
ฮ่าดูเรือ ครับ
นี่ไปลงที่ประเทศไหนโดยเฉพาะจีนอีกแย่งกันเลยนะครับ
แย่งแย่งซื้อ
เกรดเอเพราะคนไทยยังไม่มีโอกาสทานแบบนี้ได้
ครับ ครับครับ
ง่ายๆนะครับ
ครับ ก็คือเราเราเรามีทุเรียนสามเกรดด้วยกันคือเกรดหนึ่งส่งนอก
ครับ
นะครับเกรดหนึ่งบริโภคภายในประเทศ เกรดนึงก็คือคนท้องถิ่นบริโภคเองก็คือคนชุมพรบริโภคเองก็อย่างที่ผมเรียนเลยว่าใน
อ๋อ
หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดพัน ตันนะครับ จะส่งออกประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตัน นะครับ
อ๋อ
และที่ที่เหลือเนี่ยก็คือบริโภคภายในพื้นที่
แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปนอก
ไปนอกครับไปนอก
โอ้โดยเฉพาะจีน
จีนฮะจีนครับ
จีนนี่ขั้นหลงไหลนะครับทุเรียนไทยนะ
ครับเพราะเพราะเขาเนี่ยเวลาเข้ามาเมืองไทยก็ต้องกินทุเรียนไทยฮะ นะครับ
อ๋อครับ อ่านี่ครับ นี่พี่น้องชาวสวนที่ชุมพรนะครับ
ครับครับ
ก็ตัดทุเรียนมาที่สวนได้ได้สุกพอเหมาะแล้วนะครับก็มาที่ลงนะมาขายเท่าแก่ ตอนนี้เท่าแก่ก็ให้ลูกน้องทำการคัดแยกเกรด
น่าเที่ยวเตรมีเสน่ห์เหลือหลาย มีเกาะมาก
อันนี้เกรด บี เหลือมาก็จะมาคัดอีกต่อหนึ่งนะครับ โดยมีพี่ นักเคาะระดับโลกนะครับนี่ฮะเคาะเคาะป๊อกป๊อกนะครับ นี่เห็นไหมฮะเคาะเคาะดูนะฮะดูคุณภาพมันนะฮะ นี่เกรด บี นะครับนี่คนไทยทานเกรดนี้นะครับนี่ส่วนใหญ่นะครับ
สุขเมื่ออยู่ ที่ชุมพร
และใครที่ชอบทานผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนขอเชิญมาเที่ยวชมและชิมผลไม้อร่อยเหาะในงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองชุมพรในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรที่อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรเมืองหลวงทุเรียนใต้ร่อยจังฮู้
กล้วยเล็บมือ
ช่วงหน้าดังขลังดีไปกราบเสด็จเตี่ยที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ริมหาดทรายรีกันครับ
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ปีท่องเที่ยววิถีไทย ขึ้นรถบัสไทย เรือไทย สกายแล็บไทย เล่นเวกบอร์ดไทย เล่นกับวาฬไทย ขี่ฟอร์มูล่ามงในไทย ไปแกรนด์แคนยอนไทย ฟูจิไทย กุ้ยหลินไทย หรือช้อปปิ้งที่เวนิสไทย อยู่เมืองไทยไปไหนก็เจอสวรรค์ หมูสวรรค์ ปลาสวรรค์ น้ำตก อำเภอ จังหวัด ยังสวรรค์เลย เที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนปักธงเที่ยวไทยเที่ยวได้ทุกคนปีการท่องเที่ยววิถีไทยคำรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึงสสสสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ข้ามาเพราะทุกย่างก้าวมีความหมายนากัสแสงสว่างเพื่อคุณ
ปตท ปั๊มดีมีอารยสถาปัตย์เย้
กลุ่มปตท.ส่งเสริมและสร้างสรรค์ Friendly Design อารยสถาปัตย์หรือหลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลนอกเหนือจากปั๊มปตท.ยุคใหม่จะมีอารยสถาปัตย์แบบจัดเต็มแล้ว ที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ และสถาบันวิทยาสิริเมธีจังหวัดระยองที่กลุ่มปตท.สร้างขึ้นก็ใช้หลัก Friendly Design เพื่อให้ทุกคนทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ในสถานศึกษาโดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ ดูฮะไม่มีธรณีประตูนะไม่มีขั้นมีวีลแชร์มาได้เรียนได้หรือเป็นอาจารย์ก็มาสอนได้นะครับ โรงเรียนกำเนิดวิทย์นี่สมศักดิ์ศรีมหาอำนาจปตทนะครับที่เป็นต้นแบบห้องน้ำอารยสถาปัตย์ให้กับคนทั้งมวลนะครับ สะดวกปลอดภัยเลย แล้วก็ไม่มี step เลยนะครับธรณีประตูไม่มี step เลยนะครับ <laughs> สะอาดกว้างขวาง นี่นะครับ Feli Design College ที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีจังหวัดระยองฮิ
ขอก้มกราบ
ไปเที่ยวจังหวัดชุมพรเมืองต้องห้ามพลาดกันต่อครับ
เนรมิต ที่คิดขอให้สมหวัง สวนยางไรนา
มาชุมพรจะต้องไม่พลาดที่จะมากราบไหว้ขอพรเสด็จเตี่ยพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทยที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บริเวณหาดทรายรีเมืองชุมพรสถานที่ที่พระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก หรือเมื่อ เก้าสิบสอง ปีที่ผ่านมาครับ
พระองค์จงทรงบันดาล ลือเรื่องชื่อเสียงของท่าน สมเด็จ
นี่ครับศาลกรมหลวงชุมพรก็เหมือนศาลโดยทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นทางลาดนะครับแต่ทางขึ้นนี่เมื่อก่อนก็เป็นบันไดนะครับอันนี้ผู้ว่าก็มาปรับปรุงให้เป็นอารยสถาปัตย์คนที่ใช้วีลแชร์เข้าถึงได้นะครับ โอ้นี่แต่ละวันก็จะมีผู้คนมากราบไหว้บูชาขอพรท่านเยอะนะครับนี่เป็นพระรูปท่านนะครับและด้านบนก็เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าของเป็นอาจารย์ท่านนี่นะครับให้ญาติโยมชาวบ้านได้กราบสักการะนะครับ
วอนสมเด็จ กลมดวงเบิกเนตรฤทธิเดช
และประเพณีอย่างหนึ่งในการมากราบไหว้ขอพรกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่หาดทรายรีแห่งนี้คือการยิงปืนเก้านัดและจุดประทัดอีก สองพัน นัดเพื่อถวายกรมหลวงชุมพรครับ ไหว้เสด็จเตี่ยกันแล้วก็มาชมวิวสวยที่หาดทรายรีกันบ้างครับ
ชุมพร อ่อนละมุนด้วยไออุ่นจากทะเล น่าเที่ยวเตรมีเสน่ห์เหลือหลาย มีเกาะมากมายมีหาดทรายงามจับตา มี
ตอนนี้เรามาอยู่จุดไหนครับท่านผู้ว่าครับ
ครับบริเวณบริเวณหัวเรือกรมหลวงชุมพรครับของ
เรือรบหลวงพระร่วงแต่เป็นจำลองนะครับที่สมัยก่อนกรมหลวงชุมพรท่านทรงประทับบนเรือนี้มานะครับและหาดทรายรีก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของชุมพรนะครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ
เราจะเห็นว่าเกาะนี่โอ้โหเยอะมากเหมือนกันนะครับ
ครับครับ
ประตูภาคใต้
แล้วก็เรามีชายหาดหลายจุดด้วยกันซึ่งเหมาะสมกับการท่องเที่ยวทางทะเล
มาพักผ่อนท่องเที่ยวชมวิวแบบเนี้ย
ครับ ครับสบายสบายฮะ
สบายๆนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีศักยภาพทางการท่องเที่ยวนี่สูงมากนะผู้ว่าครับ
สูงมากครับโดยเฉพาะเรามีการท่องเที่ยวทั้งสี่รูปแบบด้วยกันก็คือการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมแล้วก็การท่องเที่ยวทางทะเลแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงนิเวศแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงชุมชน
อ๋อ
ชุมพร เป็นเมืองเก่าก่อนโบราณกาล
ท่านผู้ว่าครับจากนี้ไปชุมพรจะเป็น
ครับผม
Friendly Design City
ครับผม
เมืองอารยสถาปัตย์ที่ทุกคนเที่ยวได้เข้าถึงได้เลยผู้ว่ามีแนวทางไงบ้างครับ
ขณะนี้เราทำแล้วนะครับก็คือที่จอดรถสำหรับคนพิการป้ายบอกทางสำหรับคนพิการรวมทั้งทางลาดที่ไปไหว้กรมหลวงชุมพรรวมทั้งในเรื่องของห้องน้ำที่เราได้ปรับปรุงทำให้มีห้องน้ำคนพิการ บริเวณรอบทั้งหมดก็จะมีทางลาดขึ้นไปทางหัวเรือนะครับ
ก็เป็นทางเชื่อมไปหมดนะครับเป็นทางลาดหมดนะครับ
ทางเชื่อมหมดเลยครับ นะครับเพื่อจะสะดวกในการที่จะเดินทางสำหรับคนพิการแล้วก็เราคิดว่าทุกอย่างจะพร้อมประมาณเดือนตุลาครับ
แล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มหลักนี่คือผู้สูงวัยท่านสวนะครับโอ
ครับ นะครับ
้ครับดังนั้นพื้นที่แล้วก็ต้องปรับปรุงพัฒนาให้ทุกคนทุกเพศโดยเฉพาะทุกวัย
ครับ เข้าถึงได้เลย
ทุกสภาพร่างกายเนี่ยเข้าถึงได้
ครับ
มากราบกรมหลวงที่หาดทรายรีได้นะครับนี่นะครับหลายมุมที่น่าสนใจในจังหวัดชุมพรเมืองต้องห้ามพลาดครับ
ครับ
ชุมพร อ่อนละมุนด้วยไออุ่นจาก
ช่วงหน้าไปติดตามความคืบหน้าในการปรับปรุงอารยสถาปัตย์ศาสนสถานที่วัดคลองหนึ่งแก้วนิมิตรจังหวัดปทุมธานีครับ
มากมายมีหาดทรายงามจับตา
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
Attractive. Alluring. Exciting.
All new Camry Escort. Life is thrilling.
ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน ปักธงเที่ยวไทยเที่ยวได้ทุกคน ปีการท่องเที่ยววิถีไทย คัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ ข้ามาเพราะทุกย่างก้าวมีความหมาย นากัส แสงสว่างเพื่อคุณ บริษัท โอ เอ็ม ซี ซันยู เอลิเวเตอร์ จำกัด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดขับเคลื่อนเดินหน้าอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design โดยนอกจากจะดำเนินการสร้างทำอารยสถาปัตย์ในโชว์รูมและสำนักงานของโตโยต้าทั่วไทยแล้วโตโยต้าก็ยังมีบริการให้ข้อมูลและข้อแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลด้วยครับ
หลังจากเราทำเรื่องของ Eco Dealership มาระยะหนึ่ง ทาง Toyota ก็มองเห็นว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคของ Aging Population ขณะนี้นี่เราก็มีนโยบายว่าศูนย์ Toyota ที่สร้างใหม่ จะต้องมี Friendly Design นะครับ ก็มีการ ทำไปแล้วประมาณ ยี่สิบหก แห่งนะครับ แล้วก็ที่กำลังจะก่อสร้างอีกจำนวนหนึ่งครับ
ไปติดตามความคืบหน้าในการปรับปรุงและสร้างทำอารยสถาปัตย์ด้วยการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่วัดคลองหนึ่งแก้วนิมิตรอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีกับทีมอารยสถาปัตย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่กันครับ สวัสดีครับอาจารย์ชุมเขตครับน้องๆทุกคนครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
แม่วันนี้ทูตอารยสถาปัตย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำทีมโดยท่านผู้ช่วยอธิการบดี อาจารย์ชุมเขตแสวงเจริญนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะพามาสำรวจอารยสถาปัตย์ที่วัดคลองหนึ่งแก้วนิมิตร ที่คลองหลวงปทุมธานีเพราะวัดนี้เนี่ยทางธรรมศาสตร์ได้มาช่วยออกแบบปรับปรุงเรื่องของอารยสถาปัตย์ที่วัดนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์ชุมเขตครับ
เรามาช่วยออกแบบนะครับก็เริ่มจาก ทางลาดที่จะขึ้นโบสถ์นะครับแล้วก็มีส่วนของทางลาดแล้วก็บันไดสำหรับขึ้นบนศาลาการประเรียนนะครับที่จอดรถสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการนะครับห้องน้ำสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุรวมถึงมีลิฟท์ที่สามารถขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์บริเวณเมรุได้
ดูฮะก็เริ่มจากทางลาดเข้าพระอุโบสถนะครับนี่ก็ยังมีป้ายสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานนะครับนี่นะครับ และนี่ก็มีทางลาดนะครับขึ้นลงศาลาการเปรียญอันนี้มาปรับปรุงภายหลังกันใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่ครับผมบันไดเราก็ติดตั้งราวจับเพิ่มผู้สูงอายุคนไหนที่อยากใช้บันไดใช้ผู้สูงอายุคนไหนอยากใช้ทางลาดก็ใช้ได้เลยครับ
โอ้โห โอ้ครับโดยเฉพาะวีลแชร์นะครับ
ครับผม
นี่วันนี้ มาเยี่ยมชมอารยสถาปัตย์ที่วัดคลองหนึ่งแก้วนิมิตรนะครับนอกจากทางลาดที่มีอยู่หลายจุดแล้วที่ขาดไม่ได้คืออะไรครับคุณป้าครับ
ห้องน้ำค่ะ
โอ้โหนี่พร้อมเพรียงกันมากเลยนะครับห้องน้ำนี่หัวใจสำคัญของทุกสถานที่นะครับอาจารย์ชุมเขตครับ และที่เป็นไฮไลท์อารยสถาปัตย์ของวัดคลองหนึ่งก็คือลิฟต์สำหรับให้บริการผู้สูงอายุและผู้ที่ใช้วีลแชร์ใช้ขึ้นลงเมรุในการประกอบพิธีกรรมแด่ผู้ล่วงลับนี่แหละครับนี่ครับที่อาจารย์ชุมเขตและคณะมาช่วยกันปรับปรุง รวมถึง โอ เอ็ม ซี ภาคเอกชนนะครับ ก็คือติดตั้ง
ครับ
ลิฟต์ลิฟต์นี่สำคัญยังไงครับคุณลุงครับ
สำคัญครับเพราะว่าครับเพราะว่า ถ้าไม่ใช่ลิฟต์เนี่ยมันคนที่ มีปัญหาทาง ข้อเข่าอ่ะมันจะขึ้นไม่ได้ครับ
โอ้คือไม่ใช่เฉพาะวีลแชร์นะครับ
มันต้องใช้ลิฟต์ ไม่ไม่ใช่ครับ
แม้แต่คุณป้าวัย
ใช่ครับ
อ้อๆนี่นะครับ
ครับ
ก็ต้องใช้ลิฟต์ก็จะสะดวกกว่า
สะดวกกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวลองไหมคุณป้าลองไหมฮะ
เดี๋ยวผมลองเองก็ได้ครับลองเองก็ได้ลองเองก็ได้ครับ
ใครลองใครลอง อ่าอ่าคุณลุงลองอ่ะ
ครับ
เอาละครับนี่นะครับอารยสถาปัตย์วัดคลองหนึ่งแก้วนิมิตร
ครับ
คลองหลวงปทุมธานีวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณอาจารย์ครับไปฝากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ Friendly Design อารยสถาปัตย์สะดวกปลอดภัยทันสมัยเพื่อคนทุกวัยที่วัดคลองหนึ่งแก้วนิมิตรจังหวัดปทุมธานีครับ ท่านที่สนใจจะติดตั้งลิฟต์เพื่ออำนวยความสะดวกปลอดภัยในสถานที่ต่างๆติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัท โอ เอ็ม ซี Sanyu Elevator จำกัดโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ถึง สี่ ช่วงหน้ามาฟังมุมมองของประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยกับการขับเคลื่อนจตุรัสอารยสถาปัตย์รัตนโกสินทร์
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ตรงเวลาเป๊ะ
ดีมาก เป็นเด็กต้องตรงเวลา
พี่นาเดชน์
ที่ แอร์เอเชีย เราทำงานหนักทุกขั้นตอน เพื่อให้คุณได้บินตรงต่อเวลาทุกเที่ยว
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มั่นใจ บินอย่างมีคุณภาพ แล้วยังประหยัดอีกด้วย
ดูปากเหนือชานะคะ เซเซเซ
บินคุ้มคุณภาพครบ แอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนปักธงเที่ยวไทยเที่ยวได้ทุกคนปีการท่องเที่ยววิถีไทยคัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึงสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ข้ามาเพราะทุกย่างก้าวมีความหมายนากัสแสงสว่างเพื่อคุณบริษัท โอ เอ็ม ซี ซันยู เอลิเวเตอร์จำกัด โฮมโปรขอเชิญทุกท่านร่วมช็อปสินค้าเกี่ยวกับบ้านราคาพิเศษในงาน Home Pro Bangkok Sale ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด สาขา ฟันธงแก้ชงเฮงเฮงทุกบ้านกระตุ้นกำลังซื้อลดกระหน่ำทั่วกรุงตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า สิงหาคมที่โฮมโปรทั้ง ยี่สิบเอ็ด สาขาในกรุงเทพและปริมณฑลงานนี้คนรักบ้านห้ามพลาดเด็ดขาดนะจ๊ะ มาปิดท้ายกันที่โครงการจตุรัสอารยสถาปัตย์รัตนโกสินทร์ที่ทางกรุงเทพมหานครกำลังดำเนินการปรับปรุงฟุตบาททางเดินเท้าป้ายสัญลักษณ์และสัญญาณไฟจราจรต่างๆให้เป็น friendly design เต็มรูปแบบเพื่อให้ผู้สูงอายุและผู้พิการทั้งคนตาบอดและคนที่ใช้รถเข็นวีลแชร์แม้แต่รถเข็นเด็กเล็กก็สามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้สะดวกปลอดภัย ซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจนำร่องถึงสภาพฟุตบาทบริเวณแยกสามย่านถึงแยกปทุมวันตัวแทนคนพิการจะมีความคิดเห็นอย่างไรไปชมไปฟังครับ
ก็สังหลังจากที่เราสำรวจมานะครับ จนมาถึงแยกปทุมวันเนี่ยรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคมากมายจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ขวางทางนะครับ มันมันขวางทางเดินนะครับ ระหว่างตรงทางเท้าเนี่ยซึ่งเป็นปัญหาอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเอ่อระหว่างรอยเชื่อมต่อของทางเท้า มันมีต่างระดับกันมากเลยครับทำให้เดินได้ค่อนข้างลำบาก ยิ่งมาด้านหน้านี่จุดขั้นด้านหน้าตรงมาบนคลองนี่ยิ่งสำคัญใหญ่เลยครับ มันเป็นเป็นท่อเป็นท่อเหล็กขวางอยู่ซึ่ง ระดับมันก็ไม่เท่ากันเป็นปัญหาที่เกิดรู้สึกว่ามันเป็นอันตรายมากเลยตรงนั้นนะครับ ก็ฝากทางกทมนะครับว่าช่วยปรับปรับปรุงแก้ไขที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงและไปในทุกที่ในประเทศไทยได้เลยนะครับ ขอบคุณผมขอฝากไว้ครับ
ครับก็จากที่เดินมาทั้งหมดนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ พื้นที่อาจจะเป็นเพราะแถวนี้เป็นย่านธุรกิจก็ได้นะครับจะมีพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่แน่นหนานะครับแต่ก็มีบางส่วนที่เป็นพื้นทรุด นะครับอันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่มีปัญหามากที่สุดก็คือหนึ่งใต้สะพานลอย ไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งกีดขวางนะครับสองต้นไม้ที่มันมีพุ่มพุ่มไม้และกิ่งไม้ที่ ที่ยื่นออกมาจากจากต้นไม้นะต่ำกว่าสองเมตรอันนี้พวกผมตัวผมเองเดินชนเองนะครับอันนี้อันนี้คือหลักๆนะครับอันต่อมาก็คือมี พื้นที่มันมีตะแกรงมีฝาท่อนะครับที่ที่มันทรุดโทรมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้อันนี้ต้องระวัง นะครับปัญหาหลักๆมันมันจะเน้นเฉพาะคนตาบอดนี่ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่คือมันไม่มีความปลอดภัยในส่วนนี้ครับแต่ถ้าถ้าทำพวกนี้ให้หลุดไปแล้วเนี่ยความปลอดภัยสำหรับคนตาบอดก็จะไม่มีปัญหาครับพื้นไม่ต้องมีอะไรเป็นเป็นไกด์หรือเป็น warn ฮะ อาจจะมีเฉพาะ warning ตรงบริเวณที่จะข้ามแยกหรืออะไรก็ตาม นะครับ warning ที่มันเป็นเตือนเพื่อให้รู้ว่า มันเป็น ระยะนั้นจะมีอันตรายหรือระยะนั้นจะลงนะครับไม่จำเป็นต้องปุ่มนูนสีเหลืองๆครับเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่สังเกตได้ง่ายโดยปลายไม้เท้า
และนี่ก็เป็นผลการลงพื้นที่สำรวจนำร่องก่อนนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนาในโครงการที่มีชื่อว่า
จตุรัสอารยสถาปัตย์รัตนโกสินทร์
เพราะทุกย่างก้าวมีความหมายคาม่าจึงได้ผลิตรถเข็นหรือวีลแชร์ในหลายรูปแบบเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุผู้พักฟื้นสุขภาพตลอดจนผู้พิการให้ได้รับความสะดวกสบายและปลอดภัยในการใช้งานสนใจติดต่อบริษัทสมาพันธ์เฮลท์จำกัดโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ และกลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้า เก้านาฬิกาสามสิบนาที กฤษณะทัวร์ยกล้อ ส่งเสริมและสร้างสรรค์ Friendly Design อารยสถาปัตย์หรือหลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล สวัสดีครับผม